จังหวัดจันทบุรีครับร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับและหน่วยงานต่างๆของจังหวัดจันทบุรีจัดการแถลงข่าวการจัดตั้งศูนย์พักพิงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีนายณรงค์ธีรจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีที่นำโดยนางสุชาดาสิริกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 6 จันทบุรีบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดจันทบุรีและอีกหลายๆหน่วยงานจัดการแถลงข่าวในการจัดตั้งศูนย์พักพิงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเตรียมการรองรับและบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัย โดยทางจังหวัดจันทบุรีได้เปิดศูนย์พักพิงไว้แล้ว 2 จุดคือจุดที่ 1 วัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีและจุดที่ 2 คือวัดคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งศูนย์พักพิงทั้ง 2 จุดที่ทางจังหวัดจันทบุรีได้จัดตั้งขึ้นนี้สามารถที่จะรองรับผู้ประสบอุทกภัยได้จำนวน 2,000 คนด้วยกัน และนอกจากนี้สำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยังได้เปิดเบอร์โทรสายด่วนศูนย์ประชาบดี 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถโทรสอบถามความต้องการช่วยเหลือได้อีกด้วย ขณะที่ทางศูนย์ของวัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นศูนย์พักพิงที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้เพื่อรองรับผู้ประสบอุทกภัยนั้นก็ได้มีความพร้อมที่จะรองรับผู้ประสบอุทกภัยที่จะมาพักพิงแล้วโดยทางวัดป่าคลองกุ้งได้จัดเตรียมสถานที่ในส่วนของอาคารโรงครัวและห้องสวดมนต์ไว้สำหรับรองรับผู้ประสบอุทกภัยแล้วเช่นกันครับ